สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เหมือนได้สามีใหม่ จอห์นนี่ แอนโฟเน่ หลังศัลยกรรมหน้าเด็ก จนนกจริยาแอบอิจฉา เปิดใจครั้งแรก จอห์นนี่ แอนโฟเน่ ดารารุ่นเก่า กับการอัพหน้า จนทายอายุไม่ถูกกันเลยทีเดียว บอกเลย สมดั่งใจ หน้าดูสดชื่น พร้อมเผยถึงเรื่องราวของการย้ายช่อง และปัญหากับหุ้นส่วนที่ต้องแยกทาง ความตั้งใจอยากลงเล่นการเมืองหลังจากนี้ทุกประเด็นสุดแซ่บในรายการคุยแซ่บโชว์ออกอากาศทางช่องวัน 31 ที่มีธัญญาธัญเรศ อาจารย์เป็นหนึ่งและหนิงปณิตาดำเนินรายการ ไปทำหล่อมา จอนนี่ตอบว่าใช่ครับ ครบ 1 เดือนพอดีเลย เรียกว่าอัปเดตดีกว่า เขาทำให้ฟรี เราอยากทำพอดี ดูรีวิวหาข้อมูล จนน่าวางใจ เขาถามทำคู่กันเลยไหมกับคุณนก คุณนกบอกว่าถามฉันหรือยัง งั้นเราทำนำไปก่อนเลย เราเห็นพี่โน่ก่อน เขาไปดูดไขมันที่แผ่นอก เราอยากทำด้วย พอไปตรวจของเรามันไม่ใช่ไขมัน มันเป็นโรคเต้านมโต คุณหมอบอกผ่าได้ แทนที่จะทำหน้าเลย เลยไปผ่าหน้าอกก่อน เอาก้อนเนื้อออก เขาดูดไขมันให้ ทำเสร็จเริ่มสนุก ก่อนหน้านั้นแอนตี้เรื่องการทำศัลยกรรม จอนนี่บอกว่าไม่ชอบ เพราะไอดอลเรายับหมดทุกคน อย่างอาหนิงนิรุตเท่แบบยับยับ สมัยหนุ่ม ใครให้บำรุงหน้าผมบอกไม่ต้อง เพราะผมมีในหัวผมแล้วว่าจะเป็นยังไง เลยไม่สนใจเรื่องพวกนี้ จอนนี่บอกว่าคนเราแต่ละคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นได้ทุกคน พอเรามียับยับลองไปเทียบกับเขา เราไม่ได้เท่แบบเขา เราไม่ได้เป็นอย่างน้าหนิงได้ ผมว่าแต่ละคนมีแบบของตัวเองว่าควรเป็นยังไง ผมเห็นว่ามาถึงครึ่งชีวิตแล้ว ถ้าเราอยากทำอะไรก็ทำ ทำตอนนี้ยังไม่เยอะนิดๆหน่อยๆ จอห์นนี่ แอนโฟเน่ หลังตัดสินใจทำศัลยกรรมจนหน้าเด็กลงมาก จนนกจริยาแอบอิจฉาเหมือนได้สามีใหม่กันเลยทีเดียว นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างจอห์นนี่เมื่อไม่นานมานี้ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ในชีวิต ผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้า3ส่วนเพื่อกระชากวัยทำเอาหลายคนอยากเห็น ล่าสุดทางด้านนกจริยาโพสต์ข้อความแซวสามีว่า ถ้าคุณพี่เขาจะหน้าเด็กขนาดนี้ทางเราก็จะไม่ยอม ยังบวมอยู่เล็กๆ งานนี้มีชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยทีเดียว ว่าหล่อหน้าเด็กมากๆ ทำงานในวงการบันเทิงมานาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ